ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนประจำสถาบันศึกษาปอเนาะครั้งที่หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การดำเนินงานระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การบริหารงานโดย นายมนูญเศรษฐ์แอ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกาบัง ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป นางสาวสุญญานีเวดือราโอะ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนประจำสถาบันศึกษาปอเนาะ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกาบัง สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดยะลา นางสาวสุญญานีเวดือราโอะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ภูมิลำเนาจังหวัดปัตตานี จบการศึกษาสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รับผิดชอบในสถาบันศึกษาปอเนาะ หนึ่ง สถาบันศึกษาปอเนาะมะฮัดดารุลกุรอาน ตำบลกาบัง สอง สถาบันศึกษาปอเนาะอัลฟาเตะห์ป่าพร้าว ตำบลบาละ ข้อมูลทั่วไปของสถาบันศึกษาปอเนาะ สถาบันศึกษาปอเนาะอัลฟาเตะห์ป่าพร้าว ตั้งอยู่ณเลขที่ สามร้อยสิบแปด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ภายใต้การบริหารงานโดย นางรหมะดาแม ผู้บริหารสถาบันศึกษาปอเนาะ สถาบันศึกษาปอเนาะมะฮัดดารุลกุรอาน ตั้งอยู่ณเลขที่ สองร้อยสี่สิบห้า หมู่ที่หนึ่ง บ้านบานังนามา อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ภายใต้การบริหารงานโดย นายมูฮัมหมัดนาเซยีซาอิ ผู้บริหารสถาบันศึกษาปอเนาะ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง มีพิกัดและตำแหน่งกศน.ตำบล มีข้อมูลบุคลากร ชื่อ และเบอร์ติดต่อของบุคลากรที่ปฏิบัติงานในกศน.ตำบล มีลิงก์เว็บไซต์ หรือแฟนเพจกศน.ตำบล มีข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ มีจำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ และจำนวนผู้รับบริการที่กศน.ตำบล มีรูปภาพบุคลากรที่ปฏิบัติงานในกศน.ตำบล มีข้อมูลคณะกรรมการของกศน.ตำบลที่ครบถ้วน และมีการรายงานผลการดำเนินงานที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ได้มีการรวบรวมการศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อการประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความจำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น แนวโน้มการพัฒนา เพื่อนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คน จำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประถม สอง คน ม.ต้น สามสิบเอ็ด คน ม.ปลาย ยี่สิบเจ็ด คน รวม หกสิบ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และการจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามสาม นักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดศูนย์เจ็ด นักศึกษาเข้าทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละร้อย ครูผู้สอนมีการช่วยเหลือผู้เรียนบันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีการจัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย สอง กิจกรรมต่อภาคเรียน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผ่าน Google Meet มีการใช้บทเรียนออนไลน์ การให้ทำใบงานผ่านโปรแกรม Live Worksheet ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละหลักสูตรผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าจุดห้าห้า ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดศูนย์เจ็ด ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกหก ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอนออัลฟาแตะป่าพร้าว วิชาช่างก่อสร้าง เป้าหมาย ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบห้า คน โครงการการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอนอมฮัดดารุลกุรอาน วิชาการทำขนม ช็อกโกแลตบราวนี่ เป้าหมาย ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบห้า คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอนอมีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายที่กำหนด คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลบาละได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ส่งเสริมการอ่านปันหนังสือสู่ชุมชนหมู่ที่หนึ่งบ้านบาละ ตำบลบาละ ส่งเสริมการอ่านปันหนังสือชุมชน หมู่ที่เจ็ดบ้านคลองปุด ตำบลบาละ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านโครงการสร้างเสริมเติมเต็มความรู้สู่นิสัยรักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดกศน.อำเภอกาบัง ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านจำนวน สี่สิบ คน ส่งเสริมการอ่านปันหนังสือสู่ชุมชน หมู่ที่หนึ่งบ้านบาละ ตำบลบาละ สี่สิบ คน ส่งเสริมการอ่านปันหนังสือสู่ชุมชนหมู่ที่เจ็ดบ้านคลองปุด ตำบลบาละ หกสิบ คน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม ร่วมกันสำรวจข้อมูลโครงการกระบวนการเรียนเพื่อประชาธิปไตย ร่วมกันจัดแสดงนิทรรศการสถาบันศึกษาปอนอต้นแบบ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี ร่วมจัดแสดงบูธนิทรรศการสถาบันศึกษาปอนอต้นแบบ เพื่อต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณวิลาวัลย์ และสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลา เข้าร่วมการประชุมชี้แจงวัตถุประสงค์การดำเนินงาน โครงการการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอนอนำนักศึกษากศน.อำเภอกาบัง เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในโครงการวันกาบังร่วมใจเป็นหนึ่งสู้ภัยโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย จัดโครงการเยาวชนกศน.อำเภอกาบังเรียนรู้คุณธรรมตามหลักศาสนาอิสลาม จัดโครงการการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลปฏิบัติงานที่ดี Best Practice สถาบันศึกษาปอเนาะอัลฟาแตะห์ปากพร้าว ได้เข้าร่วมการประเมินคัดเลือกสถาบันศึกษาปอเนาะต้นแบบระดับจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับรางวัลชนะเลิศสถาบันศึกษาปอเนาะต้นแบบระดับจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากกลุ่มสำนักงานชายแดนภาคใต้ สำนักการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ